สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาถูกจับตามองอีกครั้งหลังมีรายงานจากสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเหตุปะทะระหว่างกำลังฝ่ายไทยและกัมพูชาในพื้นที่ธุรกันดารเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งมักเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวด้านความมั่นคงอยู่แล้วตามประวัติศาสตร์การจัดกำลังในภูมิภาคนี้แม้ยังไม่มีหน่วยงานฝ่ายรัฐใดของทั้งสองประเทศออกมายืนยันรายละเอียดเชิงลึกของเหตุการณ์ในคลิปที่กำลังถูกแชร์แต่ความตึงเครียดลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่และมักเกิดจากการลาดตระเวนประชิดพื้นที่อ้างสิทธิ์หรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างหน่วยปฏิบัติการระดับพื้นที่ณการนำเสนอของวิดีโอที่ดูร้อนแรงบวกกับการตะโกนแสดงความฮึกเหิมของกำลังชุดหนึ่งถูกตีความไปในหลายทิศทางซึ่งเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนจำเป็นต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายเกินข้อเท็จจริงในภาพรวมสถานการณ์ชายแดนลักษณะนี้สะท้อนความเปราะบางระหว่างความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านและประชาชนในพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นบทเรียนสำคัญว่าการจัดการข่าวลือหรือคลิปที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด เมื่อพิจารณาการปฏิบัติงานจริงของหน่วยทหารพรานหรือหน่วยลาดตระเวนชายแดนจะพบว่าพวกเขาทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงต่อการปะทะจากความไม่เข้าใจการล้ำแดนหรือปัญหาแผนที่ที่ตีความแตกต่างกันแม้คลิปที่เผยแพร่จะมีการนำเสนอในเชิงปลุกเร้าทางอารมณ์แต่ในมุมมองปฏิบัติการจริงกำลังพลทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศกฎการปะทะโรและมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ยกระดับเกินความจำเป็นข้อมูลที่ปรากฏในคลิปจึงควรถูกพิจารณาในมิติทางยุทธวิธีมากกว่าจะมองเป็นการเผชิญหน้าที่สะท้อนท่าทีทางการเมืองของทั้งสองชาติการตะโกนปลุกขวัญกำลังใจถือเป๊ะณรูปแบบหนึ่งของการสร้างความฮึกเหิมที่พบได้ทั่วไปในการฝึกหรือสถานการณ์ตึงเครียดแต่ไม่อาจนำมาเป็นตัวชี้วัดเชิงนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยทหารโดยรวมได้นอกจากนี้การเผยแพร่คลิปลักษณะนี้ต่อสาธารณะยังเป็นโจทย์สำคัญว่าควรมีการจัดการข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับภาพรวมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาลีปลุกใจทหารที่ปรากฏในคลิปเป็นสิ่งที่พบได้ในหลายกองทัพทั่วโลก โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจไม่ได้เป็นตัวชี้วัดถึงท่าทีของประเทศต่อประเทศอื่นการกล่าวถึงบุคคลในประวัติศาสตร์เช่นสมเด็จพระนเรศหรือการเปรียบกับกองกำลังในอดีตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในการสร้างสำนึกความกล้าหาญในระหว่างปฏิบัติการการวิเคราะห์เช่นนี้ควรทำด้วยความเข้าใจบริบทว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทหารที่มีรากฝังลึกไม่ใช่การส่งสัญญาณความเกลียดชังหรือการแบ่งแยกที่แท้จริงการสื่อสารด้วยความฮึกเหิมประเภทนี้เมื่อถูกนำออกจากบริบทเดิมมาเผยแพร่บนออนไลน์อาจถูกตีความเกินกว่าความหมายจริงของผู้พูด ดังนั้นการวิเคราะห์เนื้อหาต้องคำนึงถึงภาพรวมของการฝึกการปฏิบัติและวัฒนธรรมในหน่วยงานเพื่อไม่ให้เกิดการนำไปขยายความจนเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนื้อหาในคลิปซึ่งถูกเล่าผ่านสื่อออนไลน์มักนำเสนอด้วยน้ำเสียงดุดันและเน้นอารมณ์เพื่อสร้างแรงดึงดูดผู้ชมแต่ปฏิบัติการจริงของกำลังชายแดนมีความละเอียดอ่อนและถูกควบคุมด้วยข้อกำหนดอย่างเข้มงวดการปะทะที่เกิดจากการตีความพรมแดนไม่ตรงกันหรือการปะทะเสียงระหว่างการเตือนเพื่อขอให้หน่วยใดหน่วยหนึ่งหยุดเคลื่อนที่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดมานับครั้งไม่ถ้วนในพื้นที่เสี่ยงทั่วโลกจุดนี้ทำให้ภาพที่นำเสนอในคลิปไม่ควรถูกมองเป็นหลักฐานชี้เฉพาะว่าเกิดเหตุร้าย แรงจริงในระดับยุทธการแต่ต้องรอการตรวจสอบจากหน่วยงานทางการการวิเคราะห์ในเชิงข่าวจึงต้องลงรายละเอียดว่าภาพออนไลน์กับข้อมูลภาคสนามนั้นต้องผ่านกระบวนการยืนยันหลายชั้นเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เกิดข้อมูลบิดเบือนส่วนสื่อที่นำเสนอเหตุการณ์แบบดราม่ามักสร้างความคลาดเคลื่อนต่อสาธารณชนหากประชาชนได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียวอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างสองประเทศได้การแพร่กระจายของคลิปฮือฮาลักษณะนี้ส่งผลกระทบทั้งในระดับสังคมและความรู้สึกของประชาชนสองประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่ต้องพึ่งพา หาเสถียรภาพในการค้าการเดินทางและความร่วมมือท้องถิ่นความเข้าใจผิดเล็กน้อยจากคลิปหนึ่งสามารถกลายเป็นความหวาดระแวงระดับชุมชนได้หากไม่มีข้อมูลทางการออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็ว สื่อออนไลน์ที่มักใช้ภาษารุนแรงหรือคำบรรยายที่ชวนให้ผู้ชมคิดว่ามีการโจมตีร้ายแรงอาจนำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์เชิงลบต่อกองกำลังของอีกฝ่ายซึ่งไม่เป็นผลดีต่อความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ทั้งไทยและกัมพูชาดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลายปีนอกจากนี้การขยายผลข้อมูลที่ยังไม่ยืนยันยังส่งผลกระทบต่อทัศนคติของประชาชนทำให้เกิดการเหมารวมอินสแตน นึ่งเป็นท่าทีของทั้งกองทัพหรือทั้งประเทศ ดังนั้นการบริหารข้อมูลข่าวสารและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องจากทั้งสองฝ่ายจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนแม้จะมีรายงานเหตุปะทะหรือคลิปที่นำเสนออย่างรุนแรงเป็นครั้งคราวแต่ความจริงคือกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาได้มีการประสานงานร่วมกันมายาวนานผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี และการประชุมระดับท้องถิ่นเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในภาคสนามความร่วมมือเหล่านี้มีผลโดยตรงในการลดการปะทะในพื้นที่ที่มีปัญหาพรมแดนค้างคาเพราะมีการแจ้งเตือนอเส้นทางการสื่อสารและกลไกล่เกลี่ยที่ทำงานรวดเร็วในระดับพื้นที่เหตุการณ์ในคลิปหากเกิดขึ้นจริงก็มักถูกยุติได้อย่างรวดเร็วผ่านช่องทางเหล่านี้การวิเคราะห์ข่าวจึงต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในเชิงความมั่นคงปัจจุบันอยู่ในระดับที่สามารถพูดคุยกันได้แม้บางครั้งจะมีเสียงหรือภาพที่ดูตึงเครียดแต่ไม่ได้สะท้อนถึงความขัดแย้งเชิงโครงสร้างหรือความเสี่ยงของสงครามตามที่สื่อบางรายพยายามนำเสนอยุคของวิดีโอคลิปและแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้การรายงานข่าวด้านความมั่นคงมีลักษณะเร่งเร้าเน้นความตื่นเต้นและสร้างอารมณ์ร่วมมากขึ้นกว่าสื่อดั้งเดิมสื่อบางรายอาจเลือกใช้ถ้อยคำรุนแรงเพื่อเพิ่มยอดเข้าชมไม่ว่าจะเป็นคำว่าถล่มพังเละหรือการยกคำตะโกนที่ฟังดูดุดันมาเป็นหัวข้อใหญ่ทั้งที่ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงการรายงานลักษณะนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องถูกวิพากษ์เพราะนอกจากจะทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วยังอาจสร้างแรงกดดันต่อกองกำลังในพื้นที่ให้ถูกมองผิดในสายตาสาธารณชนด้วยในบริบทข่าวความมั่นคงสื่อควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการเลือกถ้อยคำเพราะถ้อยคำเพียงประโยคเดียวสามารถทำให้สถานการณ์ดูรุนแรงมากกว่าความเป็นจริง ยิ่งเมื่อคลิปถูกนำเสนอโดยไม่มีคำชี้แจงจากหน่วยงานทางการผู้ชมทั่วไปจึงต้องใช้วิจารณญาณและตรวจสอบแหล่งข้อมูลเสริมเพื่อป้องกันการหลงเชื่อข่าวที่ถูกแต่งเติมเกินเหตุ ในเหตุการณ์ชายแดนทุกรูปแบบหน่วยข่าวกรองเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงของการปะทะทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจเพราะข้อมูลที่แม่นยำเกี่ยวกับตำแหน่งกำลังของอีกฝ่ายช่วยให้การปฏิบัติของหน่วยลาดตระเวนราบรื่นและไม่พลาดพื้นที่อ่อนไหวความคลาดเคลื่อนของข้อมูลเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การเข้าใจผิดว่าฝ่ายหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของอีกฝ่ายคลิปที่กำลังถูกแชร์จึงเป็นตัวอย่างว่าหากข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องอาจทำให้สถานการณ์ดูตึงเครียดกว่าความจริงมากการวิเคราะห์ข่าวในลักษณะนี้ต้องชี้ให้เห เห็นว่าหน่วยข่าวกรองของทั้งไทยและกัมพูชามีบทบาทสำคัญในการสื่อสารกันอยู่เสมอผ่านช่องทางลับและช่องทางทางการเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กๆบานปลายเป็นเรื่องใหญ่การเข้าใจบทบาทของหน่วยเหล่านี้ทำให้เห็นภาพรวมว่าความมั่นคงชายแดนไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังพลภาคสนามเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับระบบข้อมูลที่ต่อเนื่องและแม่นยำด้วยแม้คลิปจะนำเสนอภาพการปะทะอย่างรุนแรง แต่ในภาพรวมความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงของไทยกัมพูชายังอยู่ในระดับเสถียรและมีแนวทางลดความตึงเครียดอย่างเป็นระบบกองทัพของทั้งสองประเทศมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลประจำการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆและการทำงานร่วมกันในระดับหมู่บ้านชายแดนเพื่อรักษาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าซึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายมีแรงจูงใจในการรักษาความสงบชายแดนไม่ให้เหตุการณ์เล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสควรถูกมองในกรอบของเหตุการณ์เฉพาะหน้ามากกว่าการตีความว่าเป็นสัญญาณของความขัดแย้งระดับรัฐต่อรัฐการนำเสนอเชิงข่าวจึงควรยึดความถูกต้องและความเป็นกลางไม่ลำเอียงไปตามอารมณ์ของคลิปพี ยงอย่างเดียวท้ายที่สุดการรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ชายแดนต้องตั้งอยู่บนหลักฐานที่ตรวจสอบได้การนำเสนอของสื่อออนไลน์แม้จะช่วยให้ข่าวกระจายเร็วแต่ก็มักมีการปรุงแต่งถ้อยคำหรือบรรยายสถานการณ์ให้ดูรุนแรงเกินจริงผู้ชมจึงต้องใช้วิจารณญาณและรอข้อมูลจากฝ่ายทางการก่อนสรุปว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ความสำคัญไม่ใช่การยึดติดกับถ้อยคำปลุกขวัญที่ปรากฏในคลิปแต่คือการทำความเข้าใจว่ากำลังพลทั้งสองฝ่ายอยู่ภายใต้กฎระเบียบและช่องทางความร่วมมือที่ออกแบบมาเพื่อลดการปะทะและป้องกันความสูญเสียคลิปอาจสะท้อนอารมณ์ภาคสนามแอร์ ต่อไม่ใช่ภาพแทนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ประชาชนสองประเทศเข้าใจผิดและเพื่อให้สถานการณ์ชายแดนยังคงสงบเรียบร้อยตามที่ทั้งสองประเทศต้องการ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาถูกจับตาอีกครั้งหลังมีคลิปวิดีโอเผยให้เห็นกลุ่มทหารชุดหนึ่งตะโกนปลุกขวัญด้วยถ้อยคำที่หนักแน่นก่อนมีเสียงการยิงตอบโต้ดังติดๆกันเหตุการณ์ลักษณะนี้แม้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเกิดขึ้นเมื่อใดและในพื้นที่ใดแต่สะท้อนความอ่อนไหวของการปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนที่เต็มไปด้วยความ มกดันสูงทั้งเรื่องภูมิประเทศพื้นที่ซับซ้อนและความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารระหว่างกำลังที่อยู่ใกล้เขตแดนมากเป็นพิเศษการปฏิบัติงานของทหารพรานมักเป็นภารกิจที่ต้องเผชิญความตึงเครียดตลอดเวลาทำให้เสียงปลุกขวัญหรือวลีฮึกเหิมเป็นเรื่องที่พบได้ในการสร้างความพร้อมของกำลังพลเมื่ออยู่ในสถานการณ์เสี่ยงการพูดในน้ำเสียงที่ดูดุดันเป็นส่วนหนึ่งของการคุมสมาธิและเรียกกำลังใจแต่เมื่อถูกบันทึกและเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์การตีความจึงหลากหลายและอาจรุนแรงกว่าบริบทจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติการสำหรับการปะทะบริเวณณชายแดนส่วนใหญ่เกิดจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนในพื้นที่ที่ยังมีประเด็นพรมแดนค้างคาอยู่การเคลื่อนกำลังที่เข้าใกล้จุดอ่อนไหวหรือการตีความแผนที่คนละแบบมักเป็นเหตุให้เกิดการเตือนการยิงข่มหรือเสียงประตูเป็นช่วงๆแม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์จริง แต่ลักษณะเสียงที่ได้ยินสอดคล้องกับสถานการณ์ชายแดนทั่วไปที่มักเกิดขึ้นในจุดที่มีการลาดตระเวนใกล้กันมากเกินไปการนำเสนอเนื้อหาของคลิปที่ใช้ถ้อยคำหนักๆเช่นถล่มเละหรือยิงยับเป็นเรื่องปกติของสื่อออนไลน์ที่ต้องสร้างความสนใจผู้ชมแอร์ ต่อในแง่การวิเคราะห์ข่าวอย่างมืออาชีพจำเป็นต้องแยกอารมณ์ที่วิดีโอนำเสนอออกจากข้อมูลจริงเพราะคำบรรยายเหล่านี้อาจไม่ได้สะท้อนความรุนแรงของเหตุการณ์จริงและอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ามีการสู้รบขนาดใหญ่ทั้งที่ในพื้นที่ชายแดนส่วนใหญ่เป็นเพียงการปะทะสั้นๆแล้วถูกยุติโดยช่องทางประสานงานระหว่างสองฝ่ายผลกระทบของคลิปลักษณะนี้มักเกิดในโลกออนไลน์ทันทีเพราะถ้อยคำที่ดุดันสามารถสร้างอารมณ์ร่วมและกระตุ้นความรู้สึกผู้ชมได้อย่างมากการแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบสามารถทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเกิดความวิตกหรือสร้างภาพลักษณ์เชิงลบต่อประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญที่หน่วยงานรัฐมักต้องเร่งชี้แจงเพื่อไม่ให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดกระแสเกลียดชังโดยไม่จำเป็นในมุมมองยุทธศาสตร์การปะทะเล็กๆในพื้นที่ชายแดนไม่ได้หมายความถึงระดับความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยระหว่างสองประเทศ เพราะไทยและกัมพูชามีกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ทำงานต่อเนื่องเช่นคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี และการประชุมประจำของหน่วยผู้บังคับบัญชาระดับท้องถิ่นทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมักถูกควบคุมได้ตั้งแต่ต้นใหม่ ณปล่อยให้บานปลายจนเกิดความเสียหายใหญ่โต การตะโกนขณะปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่สัญญาณว่าหน่วยงานมีความขัดแย้งกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่มักเป็นเพียงการสร้างความมั่นใจระหว่างกำลังพลในสถานการณ์ที่เสียงดังความกดดันสูงและต้องตัดสินใจรวดเร็วนักวิเคราะห์จึงต้องแยกแยะระหว่างการปลุกใจในสนามกับข้อความที่เปิดเผยต่อสาธารณะเพราะเมื่อหลุดออกสู่โลกออนไลน์ความหมายมักถูกขยายจนผิดเพี้ยนจากเจตนาของผู้พูดประเด็นสำคัญอีกอย่างที่ต้องพิจารณาคือคลิปที่เผยแพร่นั้นไม่ได้ยืนยันสถานที่เวลาหรือข้อเท็จจริงหลักๆซึ่งทำให้ไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงความไม่สมบูรณ์ ของข้อมูลทำให้เนื้อหาอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการฝึกการซ้อมหรือสถานการณ์แจ้งเตือนไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุปะทะหรือความเสียหายรุนแรงอย่างที่เสียงประกอบหรือคำบรรยายทำให้รู้สึกสิ่งที่สังคมควรยึดคือข้อมูลจากหน่วยงานทางการ ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบเหตุการณ์ทุกครั้งที่มีคลิปหรือข่าวเกี่ยวกับชายแดนเผยแพร่ออกมาการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศในกรณีคล้ายกันก่อนหน้านี้มักระบุว่าเหตุการณ์จำนวนมากเป็นเพียงการเตือนการขอให้หยุดเคลื่อนกำลังหรือการปิดจุดเสี่ยงด้วยมาตรการร่วมกันไม่ใช่การยิงถล่มหรือโจมตีฐานกัน แบบที่สื่อออนไลน์บางรายนำเสนอสุดท้ายการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับชายแดนต้องใช้ความระมัดระวังสูงเพราะเป็นประเด็นที่ส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกของประชาชนทั้งสองชาติแม้คลิปจะให้ภาพที่ดุดันแต่ในความเป็นจริงหน่วยความมั่นคงไทยและกัมพูชามีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะทุกรูปแบบการวิเคราะห์ข่าวอย่างถูกต้องจึงต้องเน้นข้อเท็จจริงไม่ตีความคลิปเพียงด้านเดียวและต้องคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยของชายแดนซึ่งเป็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศมากที่สุดเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ บนสื่อออนไลน์กำลังกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาเนื่องจากภายในคลิปมีเสียงของกำลังพลชุดหนึ่งตะโกนเสียงดังในลักษณะปลุกขวัญก่อนเกิดเสียงยิงสนั่นหลังกอไม้การนำเสนอลักษณะนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนสถานการณ์ตึงเครียดหนักแต่เมื่อวิเคราะห์เชิงข่าวอย่างเป็นกลางจำเป็นต้องแยกความรู้สึกที่คลิปสร้างออกจากข้อเท็จจริงเพราะการตะโกนและเสียงดังในปฏิบัติการชายแดนเป็นสิ่งที่พบได้ในหลายสถานการณ์ไม่ได้หมายความว่ามีการสู้รบใหญ่โตเกิดขึ้นจริงทหารพรานซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนมักอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรง งกดันจากภูมิประเทศการลาดตระเวนในพื้นที่สูงรวมถึงการเข้าใกล้เส้นแบ่งเขตแดนที่ยังมีความคลาดเคลื่อนในบางจุดเสียงปลุกใจหรือถ้อยคำรุนแรงจึงเป็นส่วนหนึ่งของการปรับสภาพจิตใจระหว่างพวกเขาการทำงานภายใต้ความเสี่ยงสูงแบบนี้เป็นเรื่องที่สาธารณชนทั่วไปอาจไม่เคยเห็นทำให้เมื่อมีคลิปหลุดออกมาความเข้าใจจึงหลากหลายตามมุมมองผู้ชมแต่ละคนในหลายกรณีที่ผ่านมาการปะทะบริเวณชายแดนมักเกิดจากการเคลื่อนกำลังเข้าใกล้พื้นที่ทับซ้อนโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งในระดับภาคสนามเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายมักใช้สัญญาณเตือนก่อนเพื่อป้องกัน อันเหตุไม่คาดคิดการเตือนด้วยเสียงดังหรือการยิงข่มเป็นขั้นตอนมาตรฐานในสถานการณ์ตึงเครียดไม่ได้หมายความว่ามีความรุนแรงถึงขั้นโจมตีฐานหรือปะทะเต็มรูปแบบอย่างที่บางคลิปทำให้รู้สึกการตีความคลิปจึงต้องทำโดยอิงหลักการและหลักปฏิบัติจริงของกำลังพลไม่ใช่ตามอารมณ์ของภาพที่ต้องการสร้างดราม่าสื่อออนไลน์จำนวนมากมักใช้ถ้อยคำรุนแรงเพื่อเพิ่มความสนใจเช่นถล่มเละยิงยับหรือฐานแตกทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีเหตุการณ์จริงระดับนั้นการเลือกใช้คำบรรยายเกินจริงเหล่านี้อาจทำให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์ ผิดจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข่าวด้านความมั่นคงต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบก่อนนำเสนอเพื่อไม่ให้กลายเป็นการขยายความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นสิ่งที่น่ากังวลคือคลิปลักษณะนี้สามารถกระตุ้นความรู้สึกของผู้ชมจนเกิดการมองเพื่อนบ้านเป็นฝ่ายตรงข้ามในเชิงลบทั้งที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาปัจจุบันมีความร่วมมือในหลายด้านโดยเฉพาะด้านชายแดนที่ทั้งสองฝ่ายพยายามควบคุมเหตุการณ์ให้สงบที่สุดการแชร์ข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบจึงอาจทำให้ความรู้สึกของประชาชนทั้งสองประเทศไหลไปในทิศทางที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหน่วยงานดะ หารความมั่นคงของทั้งสองประเทศมีการประชุมและประสานงานเป็นประจำเพื่อป้องกันเหตุปะทะแม้จะมีช่วงตึงเครียดบ้างในบางพื้นที่แต่ก็มีกลไกระดับท้องถิ่นคอยแก้ไขสถานการณ์เช่นการสื่อสารระหว่างผู้บังคับกองร้อยการตรวจสอบพื้นที่ร่วมและการแจ้งเตือนล่วงหน้าในกรณีที่มีการลาดตระเวนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผ่านเข้ามาใกล้เส้นพรมแดนมากเกินไปกลไกเหล่านี้ช่วยลดโอกาสการเกิดเหตุร้ายแรงได้อย่างมากเมื่อวิเคราะห์เสียงในคลิปจะพบว่าเป็นลักษณะคล้ายการยิงข่มหรือการตอบโต้ระยะสั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลายภารกิจทั่วโลกไม่ใช่สอ ยิ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นการโจมตีแบบเป็นทางการหรือการสู้รบเต็มกำลังความแตกต่างระหว่างเหตุการณ์เสียงดังในภาคสนามกับเหตุปะทะจริงๆเป็นสิ่งที่ผู้ชมทั่วไปมักแยกไม่ออกและสื่อบางส่วนอาจเลือกใช้จังหวะนี้ในการขยายความเพื่อสร้างยอดรับชมข้อมูลที่ยังไม่สมบูรณ์เช่นไม่มีสถานที่ชัดเจนไม่มีวันเวลาระบุและไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยหรือกัมพูชาออกมายืนยันทำให้ไม่สามารถสรุปได้ว่าคลิปนั้นเป็นเหตุการณ์จริงในระดับใดการวิเคราะห์ที่ถูกต้องต้องอาศัยหลักฐานประกอบหลายส่วนไม่ใช่เพียงฟังเสียงปืนหรือท่าทีในคลิปเท่านั้น นอเพราะหลายครั้งคลิปดังกล่าวอาจมาจากการฝึกหรือสถานการณ์จำลองก็เป็นไปได้เช่นกันเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศมีหน้าที่ตรวจสอบทุกครั้งที่มีคลิปเกี่ยวกับชายแดนหลุดออกสู่สาธารณะและกระบวนการนี้จำเป็นต้องใช้เวลาระยะหนึ่งเพื่อให้สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างเป็นทางการการเร่งรีบสรุปสถานการณ์จากคลิปที่ยังคลุมเครืออาจทำให้เกิดข่าวลือหรือการตีความผิดพลาดซึ่งส่งผลเสียต่อความสงบเรียบร้อยในระดับพื้นที่มากกว่าที่หลายคนคาดคิดสรุปแล้วแม้คลิปจะถูกนำเสนอให้ดูร้อนแรงและเข้มข้น แต่ในเชิงข้อเท็จจริงจำเป็นต้องใช้ข้อมูล และจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้เพื่อประเมินสถานการณ์จริงการรายงานข่าวความมั่นคงจำเป็นต้องยึดหลักความถูกต้องและความเป็นกลางขณะเดียวกันก็ต้องระวังถ้อยคำที่อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านถูกมองผิดเพี้ยนเกินจริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาบรรยากาศความร่วมมือชายแดนให้สงบและใช้ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเป็นฐานในการสื่อสารกับสังคม